สวัสดีค่ะ มาพบกับจันอีกแล้วนะคะ วันนี้พามาดูเป็นกระบะ 4 ประตูนะคะ คุณลูกค้าเป็นแบรนด์ Mitsubishi นะคะ เป็น MITSUBISHI TRITON นะคะ เครื่อง 2.4 GLS นะคะ ตัวพัดนะคะ 4 ประตู เกียร์ออโต้นะคะ คุณลูกค้าคันนี้ปี 2021 นะคะ เป็นตัวโฉมหน้าหล่อแล้วนะคะ คุณลูกค้าคันนี้บอกเลยว่าสวยหล่อไม่แพ้แบรนด์ใดๆแน่นอนนะคะ ต่อให้เป็นมิตซูนะคะ คันนี้ก็จะเป็นแม็กใหม่ยางใหม่นะคะ คุณลูกค้าแม็ก ไฟเลี้ยวกระจกมองข้างนะคะ กระจกมองข้างสีโครเมียม เบ้ารองมือเปิดโครเมียมนะคะ คิ้วกันสาดมีมาให้แล้วนะคะ ดูด้านท้ายตัวรถกันหน่อย นี่ ท้ายตัวรถนะคะ ก็สวยมากๆนะคะ มีกล้องมองหลังให้ด้วยนะคะคันนี้ สวยงามจริงๆนะคะ ราคา 649,000 บาท ข้างนอกว่าสวยแล้วไปดูข้างในกันบ้างดีกว่า นี่ภายในห้องโดยสารนะคะ กว้างขวางนะคะหรูหรานะคะ คุณลูกค้า พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะแอร์ออโต้จอ DVD นะคะ AIRBAG นะคะ มีมาให้ครบนะคะ เบาะก็จะได้เป็นเบาะผ้านะคะ คุณลูกค้า เลขไมล์ก็ประมาณ 50,000 กว่าโลเอง นี่ 56,725 กิโลเมตรนะคะ พวง กุญแจเป็นกุญแจรีโมทนะคะ เซ็นทรัลล็อกนะคะ คุณลูกค้า สำหรับลูกค้าที่ประวัติดีใช้เงินออกรถแค่ 6,000 เท่านั้นนะคะผ่อนอยู่ประมาณ 11,000 นะคะ คุณลูกค้านี่ รายได้ 24,000 25,000 หรือต่อให้คนซื้อรายได้ 15,000 แต่ว่ามีคนกู้ร่วมก็สามารถออกได้นะคะ ออกได้เกือบทุกอาชีพแล้วนะคะ รับจ้างอิสระอันนี้ก็อาจจะต้องขอดูว่าอิสระแบบไหน อิสระแบบว่า ทำประจำอะไรเงี้ยแต่ว่าขอเอกสารจากนายจ้างได้ว่าเขาจ้างเราจริง อันนี้ก็อาจจะออกได้นะคะ แต่ลูกค้าที่มีประวัติติดแบล็คลิสต์ก็อาจจะแนะนำให้หาคนซื้อแทนเนาะ ถ้าลูกค้าท่านใดที่สนใจก็ติดต่อจันมาเลยนะคะ